เขมรไม่ได้นอนทั้งคืน ไทยเปิดเสียง F16 ปั่นประสาท เมินโดนกล่าวหาเหยียดเชื้อชาติไร้มนุษยธรรมค่ะ คุณผู้ชมคะ สถานการณ์ชายแดนเมื่อคืนเรียกได้ว่าหลอนพอๆกับดูถี่หยดเลยก็ว่าได้ค่ะ อย่างที่เราทุกคนทราบกันดีเมื่อวานวันที่ 10 ตุลาคม 68 เนี่ย มันถึงเวลาและที่ชาวบ้านเขมรจะต้องเนรเทศตัวเองออกจากแผ่นดินไทยที่บ้านหนองจาน และบ้านหนองหญ้าแก้วสักที เพราะว่าไทยเราก็ใจดีให้อยู่มานานเกินไปแล้วค่ะ อะไรที่มันเป็นของไทยเราก็ควรจะทวงคืนจากอดีตไมเฟนนิสัยไม่ดีสักที แต่ต้องบอกว่าไอ้การขับไล่เขมรเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่าย ยิ่งไล่คนอย่างเขมรด้วยแล้วก็โอ้โหคุณผู้ชม ไล่จนเขินเองเขมรยังไม่ไป สุดท้ายค่ะเมื่อคืนก็เลยโดนไทยปั่นประสาท เสียงผีเสียงหมาหอนทั้งคืนทำเอาเขมรต้องจุดธูปขอขมากันเลยทีเดียว และไม่ใช่แค่เสียงร้อนจากผีเท่านั้นค่ะ เพราะว่ายังมีเสียงที่เขมรคุ้นเคย นั่นก็คือเสียงเครื่องบิน F16 คุณผู้ชมเจ้าเก่าเจ้าเดิม เขมรคุ้นเคยเสียงฟิวฟิวทั้งคืนยันเช้า ทำเอาหลอนซ้ำหลอนซ้อนหนักกว่าเดิม เช้ามาถึงขั้นประณามไทยเลยค่ะ บอกว่าไทยใช้วิธีหยาบคาย เหยียดเชื้อชาติ และละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงค่ะ โดยเมื่อคืนค่ะ ผู้ที่นำทีมหลอนในคืนนั้นก็คือพี่กันจอมพลังนั่นเองค่ะ เอารถแห่ไปลง ไหนๆไล่ไม่ไปแล้วคุณผู้ชมพอเริ่มดึกเท่านั้นแหละ เราก็เปิดเลยค่ะ เสียงผีคราง เสียงหมาหอนสลับกับเสียงหัวเราะร้อนๆ ดังลั่นทั้งคืน เขมรเนี่ยถึงกับนอนไม่ได้คุณผู้ชมทั้งหลอนทั้งเสียงดัง อัดคลิปบนไทยลงโซเชียลเต็มไปหมด ซึ่งความหลอนเนี่ยมันยังไม่จบเท่านั้น เพราะว่าตอนตี 4ค่ะ ไทยก็ใจดีจัดให้อีกชุดไปเต็มๆ โดยทางเพจ Army Military Force ได้มีการรายงานค่ะว่าเวลาตี 4:21 นาทีฝ่ายไทยเราได้เปิดซาวเฮลิคอปเตอร์ที่ชุมชนเปรยจันทร์บ้านหนองจาน ปั่นพวกเขมรจนนอนหลับไม่ได้ทั้งคืนยันสว่าง ล่าสุดเพจเขมรโพสต์ว่าพวกเสียมกำลังกลั่นแกล้งชาวบ้าน พวกเขาเปิดเสียงสุนัขเห่าหอน เสียงผี เสียงเครื่องบิน เสียงพวกนี้สร้างความรำคาญรบกวนและทำให้ชาวบ้านขวัญผวาจนนอนไม่ได้ตั้งแต่ช่วงค่ำคืนของวันที่ 10 ตุลาคม จนถึงเช้ามืดของวันที่ 11 ตุลาคม เราขอเรียกร้องให้พวกเสียมหยุดการกระทำไร้มนุษยธรรมเช่นนี้ทันที และยังไม่จบเท่านั้นค่ะ ทางเพจ Army Military Force ได้มีการรายงานอีกคลิปคุณผู้ชม โดยระบุว่า เสียง F16 ก็มาค่ะ ด้านชาวเน็ตเขมรได้แชร์คลิปอ้างว่ามีเสียงเครื่องบินรบมาจากทิศทางเครื่องเสียงของพวกเสียม พร้อมระบุข้อความค่ะว่าเสียมกำลังใช้สงครามจิตวิทยาสร้างขวัญผวาให้กับชาวบ้าน และทหารในพื้นที่ชุมชนเปรยจันทร์บ้านหนองจาน จนนอนไม่หลับตั้งแต่ค่ำคืนของวันที่ 10 ตุลาคมมาจนถึงเช้ามืดของวันที่ 11 ตุลาคม พวกเราขอเรียกร้องให้เสียม หยุดการกระทำการกลั่นแกล้ง และหยุดการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมเช่นนี้ ต่อชาวบ้านในดินแดนกัมพูชาทันที เป็นยังไงคะคุณผู้ชมตั้งแต่เสียงผีหลอนนะคะเที่ยงคืนยาวจนมาถึงเสียง F16 ตี 3 ตี 4 แทบไม่ได้นอนแก้วหูเนี่ยแทบแตกเลยค่ะ ซึ่งเมื่อเช้าก็ไม่พลาดค่ะ สื่อเขมรออกมาประณามไทยทันทีพาดหัวข่าวแรงเลยค่ะ บอกว่าประเทศไทยแสดงพฤติกรรมเหยียดเชื้อชาติ เปิดเสียงผีเสียงเครื่องบินหลอกหลอนชาวบ้านทั้งคืน โดยรายงานก็ระบุค่ะว่าเปิดเสียงผีตั้งแต่ 4 ทุ่มกว่าๆไปจนถึงเที่ยงคืน และก็ต่อด้วยเครื่องบินตอนตี 3 ตี 4 จนคนในหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นเด็กคนแก่และคนป่วยนอนกันไม่ได้เลย เขาถึงขั้นบอกเลยค่ะว่าการกระทำของไทยเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงที่สุดทำเอาเขมรรับไม่ได้ค่ะ แต่ถามว่าเราแคร์ไหมก็น่าจะไม่มีใครแคร์คำพูดเขมรอยู่แล้วนะคะเพราะว่าที่เวลาเขมรมันมาก่อกวนประเทศไทยเนี่ยไม่เคยเห็นจะรู้สึกรู้สาอะไรเลย แต่พอไทยกวนคืนบ้างเท่านั้นแหละโอ้โหออกมาโวยวายทันทีก็ถือว่าสมกันแล้วแหละค่ะ ไทยเอาคืนบ้างกวนมากวนกลับไม่โกง เดี๋ยวเราก็รอติดตามกันต่อไปค่ะว่าถ้าเขมรเจอแบบนี้ทุกคืน เขมรจะอดนอนกันไปได้อีกสักกี่วันค่ะ